การเทศนี้ พิลึกว่างั้นเลยนะ จะเรียกว่ามีเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ของเมืองไทยเราก็ได้ที่เราเทศ ช่วยชาติคราวนี้ ว่าเทศมากที่สุดเลย จะว่าเป็นประวัติศาสตร์ก็ไม่ผิด ในหกปีนี้ ไม่มีหยุดมีถอยบางวันถึงสามกันก็มี เทศในงานสภาหนูสภาแมวมันยั่วเยี่ย เทศอย่างนั้นตลอด ตรงกรุงเทพนี่ไม่ได้นับละเพราะมันมากกว่า มันใจ ใจกลางกรุงสยามเราเทศที่นั่นมากที่สุด งานใดงานใดก็อยู่ในกรุงเทพกรุงเทพเทศที่นั่นทั้งนั้นแหละ ที่เป็นแม่งานจริงก็คือที่เราไปเทศ สนามหลวงเออนี่แหละนี่เรียกแม่งาน เทศสนามหลวงวันนั้นมาครบหมดเลยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาครบ ชาติก็คือนายกรัฐมนตรี พร้อมคณะรัฐมนตรีมา ศาสนาก็ <coughs> พระสงฆ์นี่เป็นพัน พระมหากษัตริย์ก็ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นั่นครบ นั่นเรียกว่าแม่งานจริงๆนะ <coughs> ในกรุงเทพเราเป็นแม่งานในกรุงเทพทั้งหมด รวมอยู่วันเทศสนามหลวง แล้วก็ยังไม่ลืมนั่นละเทศ ใช้เวลาชั่วโมงยี่สิบสามนาทีเรายังไม่ลืมละ ตั้งแต่เทศ ช่วยชาติมานี่ มี อำเภอสูงเนิน จังหวัด นครราชสีมา เทศนานกว่าเพื่อนที่สุด ชั่วโมงยี่สิบเก้านาทีนี่แหละมากกว่าเพื่อน เทศทั่วประเทศไทยมีอำเภอสูงเนิน เทศเป็นเวลาชั่วโมงกับยี่สิบเก้านาที นอกนั้นก็ลดลงลดลงทุกวันนี้ไม่ถึงและชั่วโมงประเทศที่ไหนก็ไม่ถึง เพียงห้าสิบนาที หรือห้าสิบกว่าเล็กน้อย อย่างนั้นแหละระยะนี้ลดลงลดลงเทศนี่ ธาตุขันธ์มันจะเตือนเอง ขันธ์จะเตือน แต่ก่อนพอถึงระยะธาตุขันธ์เตือนมันก็ได้เป็นชั่วโมงกว่าชั่วโมงกว่า อย่างที่ว่าเทศ สนามหลวงอย่างนี้ ต้องชั่วโมงยี่สิบสามนาที ในระยะเดียวกันนะ แค่กระทรวงศึกษากรมชลประทาน ชั่วโมงยี่สิบสองยี่สิบสามนาทีระยะนี้ ที่มากที่สุดก็คือแค่ อำเภอสูงเนิน มันมีก่อนแค่ในงานผ้าป่า เมื่อย้ายมาจากสวนขังธรรมนะอย่าง มาแค่ ในงาน <coughs> ผ้าป่าคืออำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ขันจังหวัดเกิดมา ประมาณสองชั่วโมงครึ่งมา มาถึงอำเภอสูงเนิน พอพอแค่ เสร็จงานเรียบร้อยแล้วก็ต้องย้อนกลับไปที่สวนแข็งธรรมเราไม่ลืมนะไกลอันนี้รู้สึกว่าไกลกลับประจวบคีรีขันธ์ อันนี้ไกล ที่ไปแค่ไปแล้วย้อนกลับมาข้างคืนที่วัด ไปประจวบไปแค่แล้วดูมันย้อนยังไม่ย้อนนะ ไม่ แค่ประจวบมันแค่สองหน หนที่สองดูไม่ได้ค้าง ไกล เขามาแค่โคราชมันไกล ไม่ค้างคืนแต่แล้วกลับคืนไป กำลัง ลดลงลดลงทุกวันนี้เพียง ยังห้าสิบนาที หรือหรือสี่สิบกว่านาที มันจะเตือนละ อ่อนอ่อนละ เรื่องที่ที่แค่เหล่านี้ ไม่ตกเบี้ยเสียหายไปอย่างนั้นนะไม่ว่าแค่ที่ไหน แคบอัดทั้งนั้นเลยออกทั่วเนี่ย ที่ว่าแค่เป็นเวลาหกปี ไม่ไม่ได้ตกเบี้ยเสียหายไปไหน แค่ที่นี้ออกกี่เทปกี่เทปอัดไว้ทั้งนั้นทั้งนั้นแล้วออกทั่วไปหมด นี่เรียกว่าแค่ สาธารณะทั่วไปเรียกว่าแกงหม้อใหญ่ ส่วนแกงหม้อเล็กแค่เฉพาะที่บนศาลา ประชุมพระแค่อบรมพระ นี่แค่ธรรมะ สูงขึ้นไปโดยลำดับตั้งแต่สมาธิขึ้นไป เรียกว่าแกงหม้อเล็กหม้อจิ๋วแบบหม้อจิ๋วพุ่งถึง วิมุตติหลุดพ้นเลย แกงหม้อใหญ่ มีทั้งส่วน หม้อเล็กหม้อจิ๋วนั่นก็ตามแต่มีส่วนน้อย ส่วนศาสนธรรมศาสนาประโยชน์จากประชาชนมีมากกว่าจึงเรียกว่าแกงหม้อใหญ่ หม้อเล็กก็มีนั่นแต่ไม่มากเราก็เรียกแกงหม้อใหญ่ไปเสีย เรื่องแค่สอนพระล้วนนี่เรียกว่าแกงหม้อเล็ก หม้อจิ๋วทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าแค่ที่ไหน ถ้าแค่สอนพระล้วนมันหักเป็นเองของมันในจิต ถ้าเป็นธรรมะ ขั้นละกิเลสโดยตรงโดยตรงโดยตรงแล้ว ออกก็รวดเร็วผู้ฟังก็สนใจสนใจสนใจ นี่พูดจริงๆคือเราเอาหลักความจริงมาพูด มันเป็นยังไงยังไงในความรู้สึก ของเราหรือในใจของเรา เราเวลาเราพูดอย่างนี้เราก็พูดตามความจริงนั่นเลย การเทศนาว่าการ แค่ นี่พูดไม่ไม่เหยียบ ไม่เหยียบย่ำทำลายไม่ยกไม่ยอเราพูดตามความจริงนะ นี่แค่สอนพาล้วนๆนะ ที่มุ่งหน้าออกสนามรบเข้าสู่แนวรบแล้ว กับคำที่ เครื่องมือ เครื่องรบ ออกนี้มันจะรับกันทันทีเลย คำว่านี่เราขอไม่จะไม่จะคุยนะ คือเครื่องดูดมันดูดกันอยู่แล้ว พอเปิดขึ้นมันก็ไหลเข้าสู่กันพุ่งพุ่งพุ่งเลย เรื่องธรรมะขั้นสูงเท่าไรเท่าไรนี่ มันยิ่งพุ่งเลยนี่ธรรมะภายในใจท่านทั้งหลายจำไว้นะ นี่ทอมาจากหัวใจมาพูดนะอืม ไม่ไปหาที่ไหนเรื่องเรียนจะจำแบบตำราเราก็เรียนก็บอกแล้วอืม เวลาเทศ ในภาคปริยัติ จิตใจจะวิ่งออกข้างนอก วิ่งจากคัมภีร์นั่นคัมภีร์นี้ เทศทางด้านปริยัติ ออกจิตออกจิตวิ่งจากคัมภีร์นั่นคัมภีร์นี้ที่เรียนมาจากคัมภีร์ไหนไหนมันจะวิ่งของมันเป็นเองของมันนะแวบนึงแวบนี้แวบนึงอย่างนี้นะ นี่เป็นภาคปริยัติ ที่ภาคศึกษาเราเรียนมา เราเทศด้วยความจำเอาใจเหลือ นั่นแหละคือเทศด้วยความจำเราจำมามากน้อยมันจะวิ่งใส่จำแบบตำรา ออกเทศเทศจิตใจจึงออกนอก ออกนอกทั้งนั้นเนี่ย พอเราเป็นเองนี่มันก็พูดในสนับชัดเจนเลยที่ นี่เวลาภาคปฏิบัติ เรื่องปฏิบัติ มันไม่ได้ออกนะอืม แค่เขาหนักเข้าในภาคปฏิบัติถึงขั้นมรรคผลนิพพานธรรมะสูงเท่าไรเท่าไรนี่หมุนติ้วอยู่ภายในเลยไม่ออกเลย ไม่ไม่ออกพุ่งพุ่งเลยเลยนั่น เมื่อฟังด้วยกันอย่างไรท่านว่าธรรมเกิด ที่เกิดโลกเท่าไหร่รู้กันหมดแล้ว แต่เขาไม่ทราบว่าเขาจะพูดว่าไงเพราะมันจี้เต็มตัวไม่ทราบจะระบายจะใจไประบายไปขายใครเพราะใครก็เต็มขายไม่ออก กิเลสเต็มหัวอกด้วยกันไม่พูดมันก็รู้กันเอง นี่ธรรมเกิดโอ้กิเลสเกิดเข้าใจไหม พอตื่นนอนเกิดแล้วกิเลส ยันวันวันยังค่ำบางคืนนอนยังไม่หลับกิเลสเกิดไม่ถอยจนเป็นบ้าก็มีกิเลสเกิดเข้าใจไหมนั่นแหละกิเลสเกิดนั่นเกิดในหัวใจของสัตว์ทำให้คิดยุ่งเหยิงวุ่นวายเรื่องนั่นเรื่องนี้หาผ่านไปกี่วันกี่คืนกี่เดือนมันนำมาเป็นสดสดร้อนมาจี้เจ้าของเผาเจ้าของสดสดร้อน นี่เรียกว่ากิเลสเกิดเข้าใจไหม ไม่ว่านี่ มันเป็นมาตั้งแต่โน้นโน้นหยุดเสียมันจืดจางไปแล้วนานแล้วไม่เอานะ มันปั้นขึ้นมาสดสดร้อนเผาเจ้าของ สดสดร้อนนี่เรียกว่ากิเลสเกิดเข้าใจหรือโลกอันนี้มีแต่โลกกิเลสเกิดอืม ทำเกิดเราอยากจะว่าแทบไม่มี ที่นี่จึงมาพูดให้พี่น้องหลายฟังเลยจึงดีไม่ดีไม่มีใครเชื่อมีแต่แต่กิเลสเกิดด้วยกัน มาพอมาพูดว่าธรรมเกิดแล้วนี่มันไม่อยากฟังนะเออนี่ไม่อยากฟังก็ตามมันเกิดแล้วก็บอกว่าเกิดที่นี่ใช่ไหมหรือมีปากเดียวมันหูหลายหูนี่มันต้องฟังด้วยกัน นี่เวลาธรรมเกิดมันเกิดอย่างนั้นนะอืม แล้วไม่ได้คำนึงว่ามันจะหมดจะยังไงแล้วเปิดอะไรพุ่งแล้วมันออกตลอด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 เลย อืมสมมติน้ำมหาสมุทรก็ไม่เราก็ไม่คำนึกคำนวณมันยังมีขอบมีเขตมีฝั่งของมันมหาสมุทร ธรรมธรรมนี่มันออกจากใจดวงเดียวนี่เป็นธรรมไปหมดครอบโลกธาตุนั่น มันเหนือมหาสมุทรทะเลไป อย่างไรหรือไม่พี่นาสิ นั่นแหละถึงว่าธรรมเกิดอย่างที่มันมีอยู่แล้วนั่นน่ะที่นี่ออกเรียกว่าธรรมเกิดออกละออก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 ไปข้างนอกอืม ยิ่งเทศธรรมะขั้นสูง ถึงมรรคผลนิพพานแล้วด้วยแล้วมันยังพุ่งยิ่งพุ่งใหญ่เลยนะ บางทีเจ้าของเองมาเปิดเทปฟังเขามันขนาดนี้เลยเสียงมันเป็นปืนกลไปเลยไหลไปเลยบางทีหายใจถึงฟิว คือธรรมะยังไม่หมดลมหายใจหมดก่อนรีบหายใจสูบลมหายใจดังฟิวที่ออกพุ่งพุ่งพุ่งเลย นั่นน่ะธรรมเกิดเข้าใจไหม ใครไม่ว่าก็ว่าก็เรามันเป็นกับเราเองนี่อืมเป็นกับใครใครก็พูดได้เป็นกับกิเลสเกิดไม่ต้องพูดมันรู้กันหมดนี่เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นจึงว่าขายไม่ออก ธรรมเกิดนี่มันยากอยู่นะมันไม่ค่อยจะเกิดง่ายอย่างพูดอย่างนี้มีใครมาพูดวะ อืมก็มีหลวงตาบัวบ้าองค์เดียวนี่แหละพูดอยู่ท่ามกลางนี่ว่าธรรมเกิดมันเกิดจริงๆมันมีจริงๆเต็มหัวใจ ในใจนี้มีแต่ธรรมล้วนๆเลยเพราะฉะนั้นกิริยาท่าทางที่จะหนักเบามากน้อยออกเป็นเรื่องของธรรมทั้งนั้นออกไม่มีพิษมีภัยเลย จะดูด่าว่ากล่าวเด็ดเผ็ดร้อนขนาดไหนมีแต่เรื่องของธรรมทั้งนั้นเป็นคุณล้วนๆไม่มีโทษนอกจากคนจะไปตีความหมายว่าเป็นโทษท่านดุท่านด่านั้นก็เอา เอาความคิดผิดของตัวเองไปเผาตัวเอง ส่วนธรรมนี่ท่านไม่ได้เผาใครนี่ ท่านเรียกว่าน้ำดับไฟไปตลอดเป็นอย่างนั้น ที่มันพุ่งพุ่งอย่างแรงกิริยาท่าทางที่ออกพุ่งพุ่งเลยกิริยาออกด้วยกันสมมุติจะใช้คำพูดกับ สมาคมกับผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามด้วยพลังของธรรมมันออกแรงนี้มันจะออกอย่างเต็มเหนียวเลย กิริยาท่าทางเหมือนมหาโจรเหมือนนักเลงโตเหมือนเพชฌฆาตจะฆ่าได้หมดทั้งโลกนี้ว่างั้น กิริยาเนี่ย เป็นของถ้าเป็นเรื่องกิเลสเป็นเถ้าเป็นถ่านไปหมดเลยถ้าลมมันออกขนาดนั้นเป็นเถ้าเป็นถ่านเผากันแหละแต่ทำไม่เป็นอย่างนั้น ออกเท่าไหร่มันยิ่งหวานยิ่งนิ่มยิ่งนวลออกไป ออกมากขนาดไหนมันก็เป็นเรื่องของธรรมล้วนๆล้วนๆไปเลยนี่ นี่แหละกิริยาอย่างนี้ก็จึงได้บอกให้ท่านทั้งหลายทราบจะมาสำคัญนะว่ากิริยาท่าทางที่แสดงออกต่างๆเป็นกิริยาที่ออกจากธรรมล้วนๆนะว่าไม่ได้เป็นกิเลสตัณหาแทรกแม้ไม่ถิ่นไม่ทรายไม่มีเพราะมันไม่มีในหัวใจมันจะเอาอะไรมาออกออกมากน้อยเพียงไรก็เป็นเรื่องของธรรมล้วนๆออก นี่เรียกว่าธรรมเกิดธรรมออกนั่นมันเป็นอยู่ในหัวใจดีแล้วอืม ว่าอย่างมาดูมนาเทวดาเทพอินทร์พรหมทั้งหลายอยู่ในนี่ที่ได้ฟังธรรมออกนี่ทั้งนั้นแหละ มนุษย์เราได้ฟังเพียงมนุษย์นี่ก็ว่ามากเทวเทวดาอินทร์พรหมมากกว่ามนุษย์เป็นไหนที่ฟังธรรม ธรรมออกธรรมออกออกจากพระเจ้าออกจากสาวกทั้งหลาย ท่านออกอย่างนั้นแต่ท่านไม่มาพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพรหมท่านก็ไม่เกี่ยวกับมนุษย์เลยท่านจะเทวเทวดาอินทร์พรหมท่านก็จะเป็นเรื่องภาษาของนั้นไปรับกันไปเลยไปเลยไปเลยทีเดียว มนุษย์นี่มันพูดหลายแง่หลายนั้นยุ่งอย่างวุ่นวายเดี๋ยวเกรงนั่นเดี๋ยวเกรงนี่นะแต่สำหรับหัวใจเราเราพูดจริงเราไม่มีเคยเกรงเกรงอะไร มีแต่ทำล้วนๆออก จะหนักเบามากน้อยไม่เคยว่าเกรงใจคนนั้นเขาจะมาว่าเราอย่างนี้ไม่มี เป็นธรรมล้วนๆออกเลยไม่ว่าหนักว่าเบาเป็นธรรมทั้งนั้นพอจบแล้วหายเงียบเลย ไม่ว่าพูดหนักพูดเบาไม่เป็นอารมณ์ เพราะเป็นเป็นเป็นธรรมล้วนๆด้วยกันไม่ว่าหนักก็ทำเบาก็ทำ นี่อะไรก็ได้มันเป็นธรรมด้วยกันหมด เครื่องไม้เครื่องมือจับอะไรมาสับมาฟันนี่มันเป็นเครื่องมือที่จะทำประโยชน์ทั้งนั้นทั้งนั้นทำออกมาในใดก็เป็นทำทำประโยชน์ทั้งนั้นทั้งนั้นนั่น แง่หนักแง่เบาในธรรมทั้งหลายก็มีเหมือนกับเครื่องมือเราทำงานนี้แหละมีเครื่องหนักเครื่องเบาอะไรก็มี เครื่องจักรเครื่องยนต์มีทุกประเภทเอามาใช้เป็นประโยชน์ทีนี้เรื่องเครื่องมือของธรรมที่ทำประโยชน์ให้โลกมันก็แบบเดียวกันนั่นแหละมันจึงมีหนักมีเบา มันไม่ได้เหมือนกันนะ จึงได้พูดป้างๆเนี่ยพูดแบบไม่เคยจะโลกธาตุกับใครเลยนะ ในสามแดนโลกธาตุเราไม่เคยมีอะไรมาผ่านหัวใจเราพอจะเป็นอุปสรรคขวางทางเดินของธรรมเราเดินไม่ได้ไม่มี พุ่งนี่ออกเลยพุ่งพุ่งพุ่งเลย สมาคมใดก็ตาม ไม่ได้ว่านั้นสมาคมนั้นสูงสมาคมนี้ต่ำสมาคมนั้นมียศถาบรรดาศักดิ์สูงเป็นเศรษฐีกระดุมพีไม่มีเรียกพูดไปหมด เหนือหมดนั่น แล้วจะไปเกรงอะไรไปกลัวอะไรไปกล้ากับอะไร ไม่มีคำว่ากล้าก็ไม่มีกลัวก็ไม่มีมีแต่ทำล้วนๆออกเลยจบแล้วหายเงียบเลย ไม่ได้ว่าเป็นอารมณ์ว่าเอ้นี่พูดหนักไปเบาไปเขาจะโกรธจะเครียดจะแค้นหรือยังไงไม่มี เพราะเป็นธรรมออกล้วนๆแล้วประเภทไหนเป็นธรรมประเภทนั้นเพราะนั้นทำประโยชน์ให้โลกได้ ตามฐานะของตนที่จะรับเอาเท่านั้นแหละพอจบแล้วหายเงียบเลย เหมือนไม่ได้พูด ไม่ว่าจะพูดธรรมดาไม่ว่าจะพูดแบบไหนก็ตามเป็นธรรมทั้งนั้นแหละ นี่แหละธรรมเกิดฟังสินะ พระพุทธเจ้าธรรมเกิดพระองค์แรก พระสงฆ์สาวกทั้งหลายก็เป็นอันดับสองมาธรรมเกิดท่านเหล่านี้เป็นผู้ทำเกิดทำเกิดทำอยู่ ใจเป็นธรรมธรรมเป็นใจเวลามีขันอยู่ก็ว่าใจบริสุทธิ์นี่ พอละละขันไปแล้วก็เรียกได้ ธรรมธาตุเท่านั้นแต่ว่าใจบริสุทธิ์ไม่ไม่เรียกแล้วหมด คำว่าบริสุทธิ์พอผ่านผ่านปุ๊บจากขันนี้ไปแล้วเป็นธรรมธาตุล้วนๆไปเลยสมมุติไม่มีเลยมีสมมุติอยู่นี้ท่านก็เรียกว่าจิตบริสุทธิ์จิตเศร้าหมองจิตผ่องใสนี่มันมีขันมีสมมุติเกี่ยวข้องกันอยู่ท่านก็พูดอย่างนี้ธรรมชาตินั้นสมบูรณ์เต็มที่แล้วตั้งแต่วันบรรลุธรรม แต่เวลาแยกออกพูดสมมุติก็พูดอย่างนี้แหละ พอสมมุตินี่หมดโดยสิ้นเชิง คือลมหายใจขาดปั๊บเท่านั้นแหละธรรมธาตุเต็มส่วนแล้วสมมุติหมดโดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรเหลือนี่เรียกธรรมธาตุล้วนๆเนี่ยพระพุทธเจ้าทั้งหลายมากขนาดไหน <coughs> พูดนี่เขาก็จะว่าเราเป็นบ้า มันก็เหมือนอย่างว่ามันน้ำมหาสมุทรกว้างขนาดไหนฟังสินะ จ่อปั๊บมันไปเป็นมหาสมุทรหมดนี่ทำที่นี่จ่อปั๊บไปเป็นธรรมหมดเลยนั่นเป็นอย่างนั้นแหละ อย่างนี้มันพูดยากอยู่นะรู้เต็มหัวใจก็พูดไม่ได้บางอย่างพูดไม่ได้นะ ถึงขอให้พี่น้องทั้งหลายตั้งอกตั้งใจปฏิบัติธรรม เพื่อรักษาตนให้เป็นคนดีให้มีความสงบเย็นใจนะถ้ามีแต่กิเลสทำงานล้วนๆนี่เรียกว่ากิเลสเกิดวันยังค่ำไฟเผาวันยังค่ำนอนไม่หลับเป็นบ้าไปเลยเพราะกิเลสเกิดกิเลสเผาเข้าใจไหมล่ะถ้าทำเกิดแล้วท่านทำเผากิเลสแล้วสิทำเกิดเท่าไรเผากิเลสเท่านั้นจนกระทั่งกิเลสหมดไปแล้วมีแต่ธรรมล้วนๆทำอะไรก็ไม่มีโทษหมดโดยสิ้นเชิง โทษไม่มีเราเคยพูดอยู่เสมอ ว่าบรรดาพระอรหันต์นั่นน่ะในจิตของท่านที่บริสุทธิ์นั่นหมดแล้วสมมุติไม่มีบาปมีกรรมไม่มีโทษมีภัยอะไรเลยบุญไม่มีบาปไม่มีเป็นเป็นสมมุติ หมดโดยสิ้นเชิงขาดสะบั้นไปหมดแล้ว จิตที่บริสุทธิ์นั่นทรงวิมุตติล้วนๆเลย อันนั้นแหละที่นี่มันอยู่ในขันธ์ ที่นี่ขันธ์นี่เป็นสมมุติ จิตที่เป็นวิมุตติหลุดพ้นแล้วก็ต้องปฏิบัติให้เหมาะสมกับเรื่อง ของธาตุของขันธ์ของสมมตินิยมที่ยอมรับกันในสังคม แห่งมนุษย์เรา ก็มีดีมีชั่วเพราะฉะนั้นกิริยาท่าทางที่ท่านรักษาเกี่ยวกับเรื่องธาตุเรื่องขันธ์กิริยาการพูดการจาการประพฤติตัวนี่ท่านจึงปฏิบัติเรียบ เหมือนกับ พระท่านผู้ทรงศีลทรงธรรมทั่วๆไป ท่านท่านท่านไม่ข้ามเกินฝ่าฝืน เพราะอะไรทัพธรรมชาตินั้นมันล้นโลกอยู่แล้วนั่น ท่านจะไปฝืนได้ยังไงอะไรเหมาะไม่เหมาะท่านรู้เองรู้เองแต่ทั้งทั้งที่จิตท่านไม่มีละโทษ จะสมมติว่าเคลื่อนไหวไปทำอะไรจะว่าผิดไปไปปรับอาบัติอากีท่านในจิตใจไม่มีหมดโดยสิ้นเชิง แต่เมื่อสมมุติยังมีอยู่กิริยาที่ปฏิบัติให้เหมาะสมกับสมมุติที่มีอยู่นี้ท่านก็ต้องปฏิบัติจนกระทั่งถึงวันนิพพาน ท่านเป็นอย่างนั้นให้พากันเข้าใจนี้แล้วเปิดออกมาอย่างชัดเจน <coughs> ท่านจะมีอะไรกับใครในโลกนี้ไม่มีบอกตรงๆเลย ถ้าพูดถึงเรื่องธรรมชาตินั้นแล้วไม่มีอะไรกับใครเลยแต่กิริยาของธาตุของขันธ์ก็ต้องมีเหมือนโลกของเรามีนั่นต่างกันอย่างนี้แหละพากันจำมานะ คำเหล่านี้ใครมาพูดที่ไหนแล้วถอดออกจากหัวใจมาพูดนี่นะ จะเป็นอะไรไปก็ความจริงมันมีอย่างนั้นพูดไม่ได้มีเหรอธรรมะเป็นของจริงล้วนทำไมจะพูดของจริงไม่ได้วะอืมเอาละวันนี้พูดเท่านั้นแหละพอ
สาธุ
เอาละนี่นะไอ้พอนะ
สันติมีปัญหาสันติมีปัญหาธรรมะครับ
เฮ้ เอาเอาว่ามา
ครับ
ปัญหาอะไร
ครับขึ้นต้นดังต่อไปนี้ครับกราบเรียนหลวงตาการภาวนาของสันติมีดังนี้ ข้อหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม
ฟังฟัง
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เวลา ศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งสาม น.หนูกำลังเริ่มนั่งสมาธิด้วยการหายใจเข้าลึกๆแล้วกั้นเอาไว้แล้วค่อยๆปล่อยลมหายใจออกมา ทำประมาณสิบครั้ง จึงเริ่มมีอาการเหมือนหนูนั่งอยู่บนเครื่องบิน
ฮะ
เหมือนหนู นั่งอยู่บนเครื่องบิน ที่กำลังบินขึ้นสู่ท้องฟ้า หลังจากนั้นก็เกิดภาพขึ้น เป็นเกิดภาพขึ้นครับภาพ
ฮะ
เกิดภาพขึ้นเป็นภาพชายทะเล มีคนเดินอยู่ริมหาดทรายเยอะแยะ เห็นอยู่อย่างนั้นสักครู่หนึ่งแล้วจึงรู้สึกว่าเหมือนจิตออกเที่ยวแล้วก็กลับมานั่งที่เดิมคือในแค่ที่กำลังนั่งภาวนาอยู่ทันใดนั่นเอง ก็ปรากฏภาพตรงหน้าเป็นผู้หญิงผู้ชาย ยืนคู่กันอยู่ แล้วมีคนอื่นๆยืนเรียงแถวเป็นแถวตอนเรียงสองต่อกันออกไปแถวนั้นยาวมาก ทุกๆคนที่หนูเห็นนั้น เป็นฝรั่งแต่งชุดว่ายน้ำเนื้อตัวสกปรกเลอะเทอะมอมแมมผมเผ้ายุ่งเหยิงกระเซาะกระเซิงบางคนมีเสื้อคลุมแต่ก็ขาดวิ่นทุกคน ยืนเอียงคอมองเหม่อมาที่หนู ความรู้สึกของหนูเมื่อเห็นในตอนแรกหนูรู้แล้วว่า เป็นคนตาย และสงสารพวกเขามากแต่ตัวเองยังงงอยู่ว่าทำไม มาหาหนูถึงที่แคร่ แล้วหนูก็เริ่มพูดออกไปโดยอัตโนมัติเป็นภาษาอังกฤษมีใจความว่า พวกคุณ ต้องพากันไปเกิดใหม่ ตามกรรมดีกรรมชั่วที่ทำมาแต่อย่าลืมนะ เมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ต้องพยายามเป็นคนดีจะได้ไม่กลับมาเป็นแบบนี้อีกแล้วหนูก็สวดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เมื่อสวดครบสามจบ สองคนแรกที่อยู่ข้างหน้าหนูหันหลัง แล้วเดินกลับทุกๆคนจึงเดินตามกลับไปเป็นแถว เมื่อหนูเห็นดังนี้ความรู้สึกในตอนนั้นเหมือนหนูเป็นเด็กที่สงสัย สงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงได้เข้าใจที่หนูสื่อสารออกไป ทำไมพวกเขาถึงรู้เรื่องทั้งแปลกใจ ทั้งงงและดีใจที่เราพอจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง ข้อสอง วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หนูเริ่มนั่งสมาธิด้วยการหายใจเข้าลึกๆแล้วกั้นเอาไว้แล้วค่อยๆปล่อยออกมาทำแบบนี้อยู่สิบครั้ง หลังจากนั้นก็ปล่อยลมหายใจต่อมามีความรู้สึกว่าร่างกายส่ายไปมาขณะเดียวกันก็ปรากฏมีแสงสว่างสีน้ำเงินเกิดขึ้นแล้วต่อด้วยอาการภายในจิตปรากฏมีลักษณะที่พอจะอธิบายได้ว่า เหมือนโดนไฟช็อตเกิดขึ้นในที่แรกคือ บริเวณลิ้นปี่ ไหลไปที่ใต้คาง บริเวณกรามทั้งสองข้างวิ่งไป ที่ใบหู ต่อไปที่กลางกระหม่อม ขยับมาข้างหน้า แล้วลงมาที่กลางหน้าผาก ทะลุไปที่หลังศีรษะ ตอนนี้จะรู้สึกว่า หัวหนักมากเหมือนมีใครมาดึงเราหรือมีภูเขาทับลงมาจากข้างหน้าจนต้องเงยหน้าขึ้น แล้ว ค้างอยู่ในท่านั้น แล้วอาการไฟช็อตนั้นก็ไหลต่อลงมาที่หลังตรงช่วงสะบักหลังข้างซ้าย อาการเหล่านี้จะเกิดค้างอยู่ในแต่ละจุดอย่างนั้น จนภาวนาเสร็จเจ้าค่ะ ขณะที่อยู่ในภวังค์ภาวนานั้น ทุกขเวทนาไม่เกิดขึ้น คือร่างกายก็ไม่ทุกข์ใจก็ไม่ทุกข์แต่เมื่อหนูทำภาวนาเสร็จแล้วจึงรู้สึกเจ็บตรงด้านหลังศีรษะ ถึงขนาด ต้อง นวดคลึงบริเวณนั้นและมีอาการเวียนหัว จึงล้มตัวลงนอนเพื่อหวังจะพักผ่อน แต่พอนอนลงไปแล้วก็เป็นอีกเรียกได้ว่า ไม่ว่างเลยหนูขอถามหลวงตาแบบสรุปดังนี้ ทุกครั้งที่นั่งหรือนอนภาวนายกเว้นเดินจงกรมจะเกิดสามอย่างขึ้นพร้อมๆกันคือ หนึ่งร่างกายส่ายไปมา สองมีแสงสีน้ำเงินจ้าขึ้น สามมีอาการเหมือนไฟฟ้าช็อตแต่ละจุด ที่ทุกครั้งจะมีการเปลี่ยนที่ ในขณะทำภาวนาไม่ว่าจะนานเท่าไหร่จะเกิดอาการทั้งสามอย่างนี้ คงอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งออกจากการภาวนา ความรู้สึกของหนูในขณะทำภาวนาอยู่นั้น มีแต่ความรู้สึกรู้เท่านั้นว่ามีอาการใดเกิดขึ้นบ้างไม่มีเวทนาทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ แต่พอหลังจากภาวนาเสร็จแล้วอาการไฟช็อตที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้ง ถ้าเด่นในส่วนใดของร่างกายจะเจ็บในส่วนนั้น หนูอยากทราบว่าหนูควรจะแก้ไขอย่างไรดีเจ้าคะ
อยากทราบว่าอะไร
หนูควรจะแก้ไขอย่างไรดีเจ้าคะอาการไฟ
ไม่ต้องแก้ไม่ต้องมัด เข้าใจเลย นี่เป็นอาการของจิตของธรรมที่สัมผัสกันล้วนๆ ธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เรื่องละกิเลสเป็นเรื่องอาการของจิตที่ของธรรมที่เกิดขึ้นประสานกันในขณะภาวนา ก็มีเท่านั้นละไม่เห็นมีอะไร จำไว้นะ ทำไปอย่างนั้นแหละ หลักใจอยู่ที่จิตอาการมันจะออกของมันเรื่อยๆไม่มีสิ้นสุดยังจะมากกว่านี้อีกเข้าใจเลย ให้รู้ว่าอาการ รอบตัวรอบตัวจิตนะ
แต่ว่าไม่ไม่มีอะไรผิด
นะ
ไม่มีอะไรผิด
ไม่ไม่มีอะไรผิดใช่ไหมเอ่อเขาถามว่าไม่มีอะไรผิดใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่มีละ
ไม่มี
ถูกก็ไม่มี
ถูกก็ไม่มี
เดี๋ยวว่าจะไม่มีอะไรผิดแล้วว่าจะว่าถูกจะเป็นบ้าไปอีก เข้าใจเหรอ พิจารณาอยู่ตามนั้นแหละเท่านั้นแหละธรรมดานะฟังแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะผิดจะถูกจะทำให้เสียให้ได้อะไรก็ไม่มี มีแต่ธรรมดาอาการของจิตที่มันแสดงของมันเท่านั้นเข้าใจเหรอ
เข้าใจ
เข้าใจแล้วนะ
เข้าใจค่ะ อันนี้
ฮะ
นุจ้ะเมื่ออนุบาวานะนุไม่เคยตั้งใจอยากเห็นอันนี้อยากเห็นอันนู้นอยากรู้อันนี้อยากรู้อันนู้นอยากเป็นอันนี้อยากเป็นอะไร
อะไร
ภาวนาไม่เคยคิดอยากเห็น อย่างนู้นอย่างนี้อยากรู้อย่างนู้นอย่างนี้
อยากอยากเป็นอย่างนี้อยากเป็นอย่างนู้นไม่เคยภาวนา
ถ้าอยากรู้ไม่รู้อยากเห็นไม่เห็น
อ่า อ่านี่ท่านพูด
ภาวนาต้องเป็นหลักธรรมชาติเอง
เป็นหลักธรรมชาติ
ถ้าอยากรู้อยากเห็นแล้วไม่ถูกเข้าใจเลย ให้มันเป็นของมันธรรมชาติของมันเองแต่เมื่อมันต่อเงื่อนไปแล้วอยากอย่างนั้นนี้มีได้เข้าใจไหมนั่นก็มีเท่านั้นเอง เอาละวันนี้ไม่มีอะไรละธรรมดาธรรมดาภาวนาไปให้ดูตัวจิตสำคัญมากนะตัวจิตเป็นรากใหญ่มากอันนั้นเป็นอาการกิ่งก้านสาขาดอกใบของมันที่มันจะแสดงออก เป็นบางการ และต่างอาการวันมันจะเป็นไปแปลกต่างกันตอนนั้นแหละนะวันนี้ไม่เห็นมีอะไรละ
แจ้ง แจ้งข่าวดีครับ ข่าวดีนายแพทย์สุรศักดิ์
เหรอ
นายแพทย์สุรศักดิ์อมาตโยธินเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่เกาะพีพี ซึ่งหลวงตาได้เมตตาสร้างโรงพยาบาลให้นั่นแหละครับ
เออ
แล้วแจ้งมาว่าตึกโรงพยาบาลที่เกาะพีพีที่หลวงตาเมตตาที่กำลังสร้างอันนี้เสร็จแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในช่วงที่ ไอ้คลื่นสึนามิถล่มเนี่ยคลื่นยักษ์ถล่มแล้วครับตึกนี้ได้ช่วยคนถึงสองร้อยคนให้พ้นจากความตายวันนั้นก็เขากราบเรียนมาครับช่วยคนสองร้อยคนนะครับ
ก็เข้าไปได้แล้วก็ว่าตึกนี่เราสร้างเพื่อช่วยคนเข้าใจไหม
ครับครับครับ
มันก็เท่านั้นเอง เอาละพอใจพอเท่านั้นแหละนึกว่ามีอะไรอีกอ่ะ
ครับผม
ตึกช่วยช่วยคนได้ตั้งสองร้อยคนว่าอะไร
ครับ
มันจะช่วยได้มากกว่านั้นอีกจะมาว่าอะไร
ครับผม
คนไข้เข้าไปนั้นเต็มไปหมดเลย นี่แหละเรื่องภาวนามันมีแปลกต่างแต่เราไม่อยากภาวนาเพราะสิ่งเหล่านี้มันเคยผ่านมาบทแล้วพูดอะไรมันรู้ทันทีทันที เป็นอาการของมัน มันเป็นอย่างนั้นปิดไม่ได้มันจะต้องรู้ต้องเห็นของมันนะ เอาละหน้าที่นะให้พร